เอาละครับพวกผมครับคุณชายฟิวแล้ววันนี้เราในเกม Minecraft Pixelmon เหมือนเดิมมาต่อจาก part ที่แล้วเลย part ที่แล้วเราปิดคลิปตอนเย็นตอนนี้ก็มืดพอดีนั่นหัวหอกมันก็เรืองแสงอยู่นั้นพร้อมท็อตอันเล็กๆหน่อยนึงไป ชิบเอาให้เนียนนะเนี่ย <laughs> โคตรล้านโคตรสะท้อนแสง เอ้ยดิโอ้ยมันโผล่มาจากไหนวะเมื่อกี้เหมือนไม่เห็น ไอ้แก๊งแมกมาหรือเปล่าวะตัวนี้แล้วงูมันทำอะไรอยู่วะนะ งูมันทำอะไรกับเมกาฟุกิบานะอยู่วะนะ เออช่างมัน มาขอท้าสู้เวล30หน่อยเอออย่าค้างสิ ปลาแม่ง โอ้โหท่านี้ แพ้ทาง แพ้ทาง โอ้โหมันใช้ท่านี้อย่างเดียวเลยตัวนี้แล้วกัน เกโคงะไม่ได้ใช้ตั้งนานนะ part ที่แล้วก็ใช้วอเตอร์ชิเลน ตัวนี้ วอเตอร์ชูริเคน อันนี้ก็วอเตอร์ชูริเคน โอเค มันแซงกูส เทเดอร์ตัวอะไร นิโดรันแรกนิโดรัน นิโดรันชายแรกนิโดรันเพศหญิง ตัวเมียตัวผู้ตัวเมียดิ นอนแล้วกัน ให้มันเช้าจะได้หิวด้วย เร็ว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  part ที่แล้วเราไม่จับอะไรเลยนี่หว่า part นี้มาหาจับหน่อยแล้วกันหรือจะไปตามล่าตัวนี้ดิไอ้ที่ใส่ มันเกิด swampland อะ swampland อยู่ไหนวะ เฮ้ยเราขอแก้ตรงนี้หน่อยมันรู้สึกแปลกๆสีมันแปลกๆมันไม่เข้ากัน นี่เอาไปทิ้งทิ้งไหนทิ้งตรงนี้ จึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรามีดินเก็บไว้ไหมวะ ดินเอ๋ยดิน ดิน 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 ไม่มี ไม่มีดินเลยเหรอวะ เฮ้ยบ้าแล้วนะ <laughs> บ้าไปแล้วใครไม่มีดินเลยวะ ทุบตรงนี้มั่งหนึ่ง สองเอา สอง สามปึ๊บ อันที่สี่โอเคต้นไม้เนี่ยมันก็ไม่โตสักที เราจะทำยังไงกับมันดี เอ้ยทำไมมันหญ้ามันขึ้นเร็วจังวะ ตึ๊บตึ๊บ อีก2บล็อก สัก3แล้วกัน ต่อให้ หนึ่ง สอง สาม สี่เอา5ไปเลย จะได้ smooth หน่อย แปะตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกัน นี่เลย นี่ โอเคเดี๋ยวรอหญ้ามันขึ้นก็โอเคละเอ้าลืมตรงนี้ว่ะ โอ้ยอะไรวะ อนาถจัง โคตรนานเลย part นี้เฮ้ยเอเลบู หยุดขุดทำไมวะ สัก2อันแล้วกัน ทึบทิ้ง2อันแปะตรง นี้นี่ <laughs> 2อันดีเหรอวะทำไมหญ้ามันขึ้นเร็วแปลกๆฮะ เอาไอ้ขุดมาให้หมดเลยมั้ง <laughs> จึ๊บ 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 เออ เออ6อันมั้ง part นี้จะมาทำอะไรวะเนี่ยมาอุดรูเหรอเนี่ย มาทำให้บันไดมัน smooth ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบตรงนี้มันควรจะเอาออกแฮะ อ่ะ มาอีกสักหน่อย ควรจะเพิ่ม เฮ้ยอย่าเก็บนั่นไง ทิ้งแม่ง ไปต่อ ตรงไหนวะที่มัน ตรงนี้ ทำไมวะ โอเคประมาณนี้ <laughs> เราจะโดดขึ้นยังไงดีมาโดดตรงนี้แล้วกัน โอเคทิ้งแม่ง2บล็อกเกิน เดี๋ยว part นี้เปิด lucky block รัวๆเลยดีกว่าเดี๋ยวไปขุดอันนี้กัน ขุด sugar cane ทุบแม่งทุบแม่งทุบแม่ง ได้ ตรงนู้นเราไม่ทุบเลยปลูกก็ไม่ได้ปลูก เหมือนเอาไปเคยเอาไปแปะหรือเปล่าวะยังไม่ได้ตั้งแต่ซีซั่น2อ่ะ เจ็บเจ็บเจ็บ ตึ๊บตึ๊บ ก็จะปุ๊บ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  มาตกน้ำอีกแล้วเหรอ ทำไมมันไม่ค่อยรวมกันเลยวะ ใช่ มันลำบากที่ต้องไปเก็บ ปึ๊บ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  เออเออ รู้สึก6อันมันน่าจะเยอะไปแฮะ แต่ช่างมันเถอะ จะได้มีตัวดูเยอะๆหน่อย จะได้ลุ้นหน่อย <laughs> ตำนานจะออกไหม เติมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ฮึบ ฮึบ โอ้โหทำไมตัวใหญ่อย่างวะไอ้ตัวนู้น ตกน้ำนั่นไงวะอยู่แค่นี้ยังไม่เก็บยังเก็บไม่ได้ อะไรวะ เออเออ อุ้ย <laughs> เลโคซ่าอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้เห็น ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ไกลแล้วไกลแล้วอีกนิดเดียวตกไหมไม่ตกนะ เอาไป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 เรื่อยๆตกไหมวะไม่ตกนะ ไปไป สีชูว่าเคมันไม่เหมือนกันด้วย <laughs> มันเป็นทะเลทรายกับอะไรวะกับธรรมดา เนี่ย โอ้โหตรงนี้เพียบเลย อะไรวะ อันนี้โตแล้วเหรอหรือว่าเราไม่ทุบไม่โดน ทุบแม่ง น่าจะทุบไม่โดนโตมา2อัน มาอันนี้1ต้น โอเค ตรงนู้นด้วยเหรอ อะไรวะเอาตรงโอ้โหตรงนี้ตกเป็นทางเลยวะ ก็ลำบากมากวิ่งในน้ำก็ไม่ได้ <laughs> อ๋อตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปแล้วกัน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตรงนี้ ทุบมาก ตกน้ำไหม ยังจะตกอีกเหรอ อ๋อหุยตัวดับเล็ก2ตัว ไม่เอา รู้สึกอาหารเราใกล้จะหมดละ เหลือ24อันเอง ปิจูสู้ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่จูไม่มีธาตุไฟมันธาตุอะไรวะ ธาตุเหล็กน่าจะเข้าเท่าเดียว Thunderbolt เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ Thunderbolt จึ๊บจึ๊บ stop เพ โอเค Thunderbolt อย่าตายนะปิกาจู จัดการมัน เอามา ในเวลาแรกแล้ว มันต้นอ้อยนะชูการ์เคนเนี่ยไม่ใช่ต้นไผ่ แต่มันทำมาคล้ายไผ่มาก เร็ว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  ติ้ง ก็แบบ แปลกยังไม่ได้เอาไฟเจมไปขายเลยนี่วะ แต่เพิ่มมาให้หมด เฮ้ยนิดเดียวเองนี่ไงที่เหลือ ได้ครั้งหนึ่ง60ว่ะ เฮ้ยนี่เดียวเก็บไว้นี่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกหน่อยนึงขอเอานี่แล้วกันเล็ก ตึ๊บโอเค64ลูกพอดีเป๊ะ มาพานี้เปิด64ลูกเลย <laughs> เอาให้เร็วเลยคราวนี้ บินขึ้นไปก่อนบินขึ้นไปหาหอกก่อน คือ2เดือนแล้วมันก็ยังไม่ลงเลยเนี่ย <laughs> ไปทวง เมื่อวานมั้ง อ่านวันนี้ ตึ๊บ รัวรัวรัวซื้อฝุ่นน้ำจับแล้ว ฮึบไม่เอา อะไรวะเนี่ย โอ้ยปิจู ทนไว้เรียบร้อย60เรียบร้อยแล้ว ต่อ ฮึบ ดากอนเนียว่ะ จัดการมัน เมเทโอแมชโดนด้วย มาไว้แลกได้หรือเปล่าวะน่าจะได้น่าจะได้ ฮึบ ฮึบ โอ้ โอ้อะไรแต่ว่าเนี่ยแต่ละตัวคอยคิงไม่ยังออกมาอีก ไอ้ตัวนี้เอลมองก้าเราจับแล้ว เอ้า เอ้า เซเลบี้ part นั้นเราเพิ่งจับไม่ใช่เหรอ เราเพิ่งจับไปไม่ใช่เหรอเอ้ยเดี๋ยวรอแป๊บ ขอจับมาทำเซเลบี้แฟดเลยแล้วกัน <laughs> หลังจากได้ไข่โอกาแฟดไปแล้ว มาเราสัญญาว่าจะไม่ใช้ Master Ball part นี้ <laughs> หรือเปล่า จะไม่ใช้หรือเปล่า ไม่มั่นใจ Master Ball เหลือ3ลูก เหลือ3ลูกแล้วอ่ะ part ที่แล้วน่าจะเหลือ2เพราะเพิ่งสู้ได้มาลูกหนึ่ง ก็ <laughs> ขนาดมาก มา เซเลบี้มันจับง่ายมากเลยนะ แต่เราใช้อะไรจับวะ โอ้ไหนวะเซเลบี้นี่ไง มันธาตุพืชต้อง ทำให้มันติดสถานะ paralyze ก่อน ฮึบ ไหนวะ Thunder Wave โอเค Psychic ได้อยู่ได้อยู่ Psychic ได้อยู่ Psychic พออีกสักทีดีไหมนี่พอละ ตัวนี้ การFalse Sweep False Sweep False Sweep ธาตุพืชมันแพ้แมลงเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย นึกว่าแพ้โอ๊ย ตายเลยอ่ะ False Sweep ไม่ได้แล้ว นึกว่ามันแพ้แค่อะไรธาตุไฟแล้วก็ธาตุอะไรวะจะไม่ได้ <laughs> ลืมละธาตุไฟกับอะไรวะที่พืชแพ้ ปล่อย ช่างมันเถอะ แต่เพิ่งรู้ว่าแพ้แมลงมันก็จริงอ่ะมันแพ้แมลงโดนแมลงกัดใบกินใบ อ่ะ2หลุดอีกแล้วเหรอ ฮึบปึ๊บอ่ะ อันตาบอล มาเถอะเข้ามาเถอะ1 2 3 4เอาได้เฉย เซเลบี้แฝดโดยไม่ต้องใช้ Master Ball เดี๋ยวเอามาถ่ายรูปโชว์ให้ดู part ที่แล้วเราทำอะไรวะ ลืมไปแล้ววะ เพิ่งอัดเมื่อกี้นี้ทำอะไรวะเดี๋ยวเขาคิดก่อน เปิดรอแล้วกัน มาอะไรวะ มันเหมือน เป็นถามเฮ้ย อะไรมูมัจิช่างแม่ง วิดอึดอยู่ เวล49โคตรอึด สู้อึดพอ เวล60ตีต้อง3ทีถึงตาย พันที่แล้วทำอะไรวะลืมไปแล้ว <laughs> คิดสี่คิดสี่โอ้โห คิดต้องคิด จำได้ว่าประกาศไปให้ถามสิไม่ใช่ประกาศ ถามจะให้เอาเป็นมอดเวอร์ชันใหม่ไหม แต่ แล้วอะไรวะ ทำไม่ได้วะช่างมันเถอะ <laughs> เปิดต่อโอ้ <laughs> กองทัพคอยคิง เออ อ้าว โอ้สกอปปี้ สกอปปี้ตัวนี้ ใช่ตัวที่ทำให้พี่ไซเบอร์เสียไปหรือเปล่า เสีย Master Ball ไปฟรีๆ ใช้นี่ไม่ออกเลย ขอใช้นี่หน่อย ใช้นี่ โอ้ยอย่ามาอย่าวิ่งตามดิ ฮึบ เดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วกันอีก31อัน ไปนอนให้มันเช้าแล้วเปิดตอนเช้าเลยตื่นมาเปิดเลย เดี๋ยวเปิดโชว์เลย เปิดตรงตีใต้ตรงเตียงนี่แหละตรงเนี่ย ใครบอกว่ามา 100% ตอนเช้า ต้องบวก100บวก100ก็ตอนเช้าก็ไม่ได้หรอก นี่ไม่เห็นได้เลย ใช่ มา ตึ๊บรัวๆรัวไม่ได้อะไร2อันเลยเหรอวะเอ้ยได้โคแบทโคแบทเราจับแล้ว จำได้อยู่เห็นเฮ้ยตัวนี้ยังไม่จับหรือเปล่า แต่อยู่ในเซิร์ฟอะโคตรอยากได้ อยาก <laughs> ได้ไปทำไมไม่รู้ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่มันแปลกๆสวยดี ฮึบโอ้ ฮิตมอลลี่ ตัวโคตรใหญ่ จัดการมันได้ไหมมันใช่ธาตุหินมาวะ อ่ะควิกบอล จับไม่ได้ก็ช่างมัน 1 2โอ้ย โอ้ยฆ่าแม่ง ฮิตมอลลี่ เราไม่อยากจับเพิ่มแล้วเริ่มขี้เกียจจับ ฮึบ โพลีกอนเราจับไปแล้ว อันนี้เราจะจับแล้วหรือเปล่า เฮ้ยนกพีจอต พีจอตหรือพีจอตโตะวะ ไหนดูชื่อสิพีจอตเฉยๆพีจอตโตะมันตัวอะไรวะ มันร่างไหนพีจอตโตะ ช่างมัน ไอตัวเนี้ยเราได้ใช้นี่แล้วไอหมาดำนะ ได้ใช้นี่แบบงงๆตอนนู้นอะไรวะที่ไปตามหา ไลโคหรือเปล่าวะจำไม่ได้ เฮ้ยโฟอาร์ม โฟอาร์มต้องเจอนี่ไคโอก้า ปล่อยไอบีมใส่ตูดมันเรียบร้อยจับไปแล้วด้วยไอโฟอาร์ม อันนี้ตัวใหญ่เท่ด้วยนะ ฮึบ ฮึบ โอ้นี่อีกแล้วล่ะ ฮึบอีก9ลูกอีนกฮูกเอาไป ฮึ ตัวนี้แมวฮึ อึ ฮึ สโลว์บอกโอ้ย อะไรวะเนี่ย วัด ไคโอก้าลุย เก็บเวลสักหน่อยไม่ได้เก็บตั้งนานไคโอก้า ไอบีมแล้วกัน แพ้ธาตุแต่เอาไอบีม มา อึบ ไอบีมใส่เอเลคิบู ใช่เปล่าวะใช่เอเลคิบูเปล่าวะ น่าจะใช่อันนั้นมันเอเลบูเฉยๆ อันนี้น่าจะเอเลคิบู อุ๊ย ที่มันมีหลุมตรงนี้ด้วยอะ มาอีก2ตัวหรือเปล่า3เลยนี่หว่าโคตรเยอะ มีดอกเพชรจำได้ไอบีม แต่มันไม่แพ้ธาตุวะ นี่ไงดอกเพชรมา2เม็ดเอาเพชรไปทำอะไรวะอ๋อไปแลกไง ตัวนี้เอามาทำไม เอามาเพื่ออะไร ฮึบฮึบฮึบนี่ต้องตัวนี้เมโลดก็อดโอ้ตัวใหญ่ยังวะทำไมมันใหญ่กว่าตัวที่เราจับมา ฮึบแล้วก็แอสเซน อีกที ฮึบน่าโอเค อ่ะ เก็บเก็บเก็บเหลือ3ลูกสุดท้ายแล้วก็หิวอีกแล้ว มา <laughs> เอพีเริ่มตกแล้วเพราะกองทัพคอยคิงตรงนี้ นกเหล็กแมวยายา ฮึอันนี้เซอร์ไนหรือเปล่าอะไรวะ น่าจะใช่ ฮึบลูกสุดท้าย มิกุนี่หว่า ได้มิกุมันยืนถือหัวหอมหรือเปล่า ฮึบไปเลย ไปเลยพิกจูจัดการเซอร์ไนซะโอ้โหเซอร์ไนแม่งเวลโคตรเยอะ อย่าตายนะปิกจู อดทนไว้เอานี่ไปปิกจู ฮิว อ้าวโดน sleep เฉยทันโบไป ตื่นดิปิกจูตื่น ตื่นไม่ใช่ทันโบ ตื่นนั่นแหละโอ้ยตายเลยเหรอวะ ไม่เราจะเอาปิกจูชนะเซอร์ไนให้ได้ เนี่ยกลับไปฮิวแบบ ปึ๊บปิ้วปึ๊บปิ้ว เลยนั่นชน ปึ๊บเอาผิด เอ้าโดนป่าวะ ทำไมมันกดทะลุด็อกเตอร์ไปวะ อะไรเนี่ย มา ไป ไหนวะ เซอร์ไนเซอร์ไน เซอร์ไนใช่หรือเปล่าวะเซอร์ไนหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ ไหนไหนมันเป็น เพศเมีย ตรงข้ามกับ ไอตัวนั้นอุลตร้าแมนที่เป็นเพศผู้ โดน sleep อีกแล้วล่ะ อันนี้ไป Awakening ตื่นขึ้นมา พี่จูตื่นแล้ว แต่ทำไมค้างล่ะ ทำไมค้างล่ะ โอ้ต้อง end battle อีกแล้ว มี A T T L E หรือเปล่า ใช่ แม่เกือบผิด อย่าใช้ sleep ติดช้าไปดิ อย่าใช้ sleep เรียบร้อยพิกจูจัดการเซอร์ไนได้ว่ะ อ๋อ วันนี้ กี่นาทีวะเฮ้ยเกือบล่วงเกือบล่วง โอ้โห ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะปุ่ม sub อยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วมีคลิปวิดีโอแนะนำ2อันอยู่ซ้ายขวาล่างนั่นเองใครยังไม่ดูกดดูได้เลยวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายโอ้ยเริ่มคอแห้งแล้วบ๊ายบายเย้